เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ไม่ใช่รถเต็นท์นะครับ เป็นรถบ้านเจ้าของฝากขายของเจ้าของอีกทีเลยครับ งงไหมครับ ก็คือ ลุงของเจ้าของรถคันนี้ฝากขายอีกทีนะครับ คันนี้ เล่มไปต่อภาษีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้เลย เข้าไปดูไปชมรถได้เลยนะครับ คันนี้อยู่ที่รามอินทรานะครับ นะครับ เป็น Honda Civic สี่ดอนะครับ ปี เก้าเจ็ด นะครับ ขายในราคา สามหมื่นแปดพัน บาท สีโดยรวมเงางามนะครับ สวยงาม มีแตก มีรอบบ้างด้านท้ายครับ นี่นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ธรรมดานะครับ หน้าต่างไฟฟ้านะครับ เบาะหนังสวยงามทั้งหน้าหลังเลยนะครับ ภาษีต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาษี หกห้า ครับ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ดูรถอยู่รามอินทรานะครับ คันนี้ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับ ไม่ใช่รถเต็นท์นะครับ เล่มเอกสารมีนะครับ เล่มเอกสารไปต่อมาแล้วนะครับ ของเครื่องก็สภาพเดิมๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ